สวัสดีค่ะ ผู้ชมที่น่ารักค่ะ วันนี้แม่แอ้วพาแม่มาหาหมอ
พ่อผู้นั้นบอกว่า
แล้วเขาให้นอนพักที่ โรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะ เอ่อ เอ่อเราก็เดี๋ยวจะพาทัวร์นะคะ ไปดูว่าห้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ห้องนี้ก็จ่ายเป็นแบบประกันสุขภาพนะคะ สามพัน บาท เข้ามาใช้บริการได้ทั้งปีนะคะ อ่า สำหรับ เป็นทางเลือกสำหรับชาวบ้านอย่างเรานะคะ ถ้าใครที่มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ ที่เดินเหินยากนะคะ เดินเหินลำบากนะคะ แม่ว่าอันนี้น่าจะเหมาะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปชมห้องกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ยายสบายบ่เดี๋ยวนี้นอนเตียงสบาย
สบายสบาย
สบายสบายเตี่ย
อ่า
อืม
บ่ได้นอน
พูดอ่ะโอ้มีหอดไอแอร์มีหอด อันนี้มันเหลี่ยมบ่ยายปิดบ่
แดดหรือว่ายัง
นี่ มีหอดระเบียงเนาะระเบียง
เย็นตาตาเนาะ
อ่านี่ก็โต๊ะ มีทีวีนาฬิกา ยายต้องกินน้ำใส่เหยือกเพราะว่าต้องตวงต้องตวงน้ำ ถ้าจะเติมน้ำก็คือให้มืดเหยือกเราจึงไปเติมเหยือกเด้อจ้าได้ยินคุณหมอว่าว่างั้น
จะไปเติมอยู่คนน้ำหมอติ
เออ อันนี้เป็นตะกร้าหยังจ้านี่
เจอ
อ๋อ
ซื้อน้ำ
ตะกร้าให้อ่านหนังสือ อันนี้แถมบ่จ้านี่
กินได้ตลอดถ้าคุณยายบ่กินก็สิแบบเบิ่งแสดงว่ายายสิอยู่ได้เท่าไหร่ กินได้ตลอดเลย
ตู้เสื้อผ้า
มีเทสมันเป็นขวด ที่ใส่ขวด เก็บ
มีตู้เย็นให้พร้อม
ขวดปุ๊บไปเอิ้นหมอ
จ้ามีตู้เย็นให้พร้อมเจ้าจะซื้อหยังมาแซ่ก็ตือ
ซื้อแล้วข่อยซื้อย่างเดียวเหรอ
เจ้าก็อีนอนสบายแท้มื้อนี้จ้า ดูแลยาย
ยายเหมียวยายเบิ่งข่อยหรือข่อยเบิ่งยาย
เอาจะเปิดอันห้องน้ำจังใดก็ไฟจ้า
ข้างๆเนี้ย
อ๋อเปิดข้างในเหรอ อันนี้เป็นห้องน้ำ
ยายเหนียวไม่ทำอะไรได้ ยายก็ใส่ที่หูยายก็ใส่อะไร
มีห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นแม่ระบบนั่งอะไร
ว่าของยายก็เทใส่ขวดเทขวดเอิ้นหมอหมอก็เบิ่ง ก็เก็บไม้บัดนี้
ประตูใหญ่ประตูใหญ่เพราะว่า
กินน้ำ
เพราะว่ามันต้องเข็นรถได้เข็นรถเข้าไป
ยายกินน้ำหลาย
มีพัดลมให้พร้อม
กินน้ำหลายแสดงว่ายายกินน้ำหน่อยดินี่ เดี๋ยวไปซื้อแล้วกินก็ได้หิวของวะ
เออเจ้าไปแล้วข่อยก็สิข่อยก็สิเมียเด้
เดี๋ยวเมียดูนี่เตี้ย
โอ้ โอ้บ่ให้
พอดีเนาะ
มันเที่ยงพอดีตัว อืมอันนี้คือต้มจืด อันนี้ ปลาทู อันนี้กะปิน้ำพริกกะปิ